สวัสดีตอนเช้าเช้าจ้าเพื่อนๆจ๋า วันนี้เขามาสั่งอาหารอีกแล้วข้าวผัด ไข่ น่าทานไหม ตื่นแต่เช้าเลยพี่ตู่อ่ะ สิบเอ็ดโมงเช้าที่นี่เขาจะมารับ พี่ตู่ไม่เอาไปส่งแล้วเดี๋ยวเขามาเอาเอง เขามีข้าวผัด ไข่ ใส่ไข่เฉยๆนะจ๊ะ แล้วก็มี ผัดเอ่อ ผักกระเจี๊ยบ ใส่ไข่น้ำมันหอย นี่ ทานไหม ผักกระเจี๊ยบ ใส่ไข่น้ำมันหอย นะจ๊ะ แล้วก็มี ทอดมันปลา เป็นไงน่าทานไหม อาหาร <coughs> แต่ยังเช้าอยู่เลยคอยังไม่ได้ดื่มกาแฟ อืมอืมแอมแอมเนี่ยแหละ ก็มีข้าวผัด ผัดกระเจี๊ยบ ไข่น้ำมันหอยแล้วก็ทอด ทอดมันปลาจ้ะ ที่เขาสั่งมายังไม่พอ ก็มี ไก่สะเต๊ะ เขาทานกับข้าวผัดนี่แหละเนี่ย หนึ่งสองสามอย่าง ไก่สะเต๊ะ ย่าง สำเร็จเรียบร้อย เป็นไง แม่ครัว ตู่ทูเบอร์ <laughs> มานะใครจะมาสั่งอาหารทานกันก็เชิญนะจ๊ะ ที่นี่ทำให้ทุกอย่างจ้ะ อร่อยหมดแหละเพื่อนๆเนี่ยอร่อยทั้งนี่ก็อร่อย นี่ก็อร่อยฝีมือพี่ตู่ล้วนๆ เดี๋ยวเขาก็จะมา นี่สิลองไปผัดเนี่ย กระเจี๊ยบผัดใส่ไข่น้ำมันหอยเนี่ยอร่อย ทานกับข้าวผัดแซ่บแซ่บกับข้าว ข้าวเจ้าข้าวสวยก็แซ่บแซ่บเพื่อนๆ ตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ อ้าว นี่ก็แค่นี้แหละจ้ะ ปิดฝา ใส่กล่องให้เรียบร้อย นะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่ก็จะปิดฝา จะได้ไม่หกไม่อะไร เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปหาฝาก่อน นี่ก็ปิดฝา แซ่บแซ่บ พี่ตู่มีแตงกวาอ่อนให้เขาเอาไปทานกับทอดมันปลาทำให้เรียบร้อย ข้าวผัดก็แพ็คได้แล้ว เป็นไงจ๊ะ อืม น่าทานนะ ไม่หรอก ทำให้ลูกสาว ลูกสาวเขายังไม่แข็งแรง เพื่อนๆจ๋า ยังยืนยังทำกับข้าวไม่ได้ ก็เป็นแม่ก็จะช่วยเขาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ทำอาหารส่ง แต่คุณแม่ไม่ไปส่งแล้วงวดนี้ให้มารับเอาเอง อยากทานอะไร ก็บอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวจะทำให้ แต่ต้องมาเอาเอง เขาอยู่ไกลเนาะนี่เราก็แพ็คให้ดีๆก็สำเร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ ก็แค่นี้แหละจ้ะ โอเคนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็แค่นี้แหละวันนี้ ก็นี่ เรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยจ้ะ บ๊ายบาย